สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันหยุดพายุเข้าที่ไต้หวันนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนท่านผู้ชมบ้าง นางแม่ค่ะ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นำความฝันของคนอื่นมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 16 สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนจะไปดูความฝันค่ะ นางแม่ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ท่านได้เลี้ยงกาแฟให้กับนางแม่ค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นางแม่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงกาแฟหรือไม่นะคะ แค่ท่านผู้ชมมีโชคและก็แวะมาเยี่ยมชมนางแม่บ้าง อันนี้ขอขอบคุณมากๆอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันเลยนะคะ ความฝันแรกนะคะ ท่านผู้ชมช่วยอ่านอีกครั้ง เผื่อว่านางแม่จะเข้าใจผิดที่ท่านสมาชิกเขียนมานะคะ ท่านผู้หญิงท่านฝันว่าได้ไปที่ศาลเจ้าจีน เห็นเด็กผู้ชายผมจุก ยืนอยู่บนแท่นปักธูปแล้วเอามือเท้าสะเอว แล้วเขาตะโกนบอกกับท่านผู้ฝันว่า 692 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันสั้นๆ ฝันเห็นตัวเลข 89 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าตัวเองเสียชีวิต แล้วยืนดูเขาเผาร่างตัวเอง ในฝันท่านตกใจจนสะดุ้งตื่น ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 13 เดือน 10 พ.ศ. 2523 อายุ 42 ย่าง 43 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าได้นั่งรถไปหาคุณปู่ ท่านไปกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วในฝันมีคนแก่ทำเงินตกไว้ในรถอีกด้วย ทะเบียนรถที่ท่านขับในฝันคือ 4302 ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่ามีผู้หญิงแก่ๆมาขออยู่ด้วยที่บ้าน 3 คน บ้านเลขที่ของท่านผู้ฝันคือ 106 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่ามีคนเอาทองมาให้ เขาบอกว่าเอารถมาขนเอาทองไปเลยนะ จากนั้นท่านผู้ฝันจึงได้เอารถไปขนทองได้มาเต็มรถเลย ทะเบียนรถที่ท่านขับในฝันคือ 90 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าเดินขึ้นไปบนบ้านของตัวเอง แล้วเจอกับกองกระดูกเต็มหมดเลย บ้านเลขที่ของท่านผู้ฝันเลขที่ 32 หมู่ 5 ฝันต่อมานะคะ มีสองความฝัน ภรรยาฝันว่าตัวเองไปที่ไหนสักแห่งเป็นวัด แล้วในนั้นมีรูปช่องเก็บอัฐิของพระสงฆ์ที่มรณภาพไปแล้วเยอะมากเลย แล้วภาพตัดมาที่ท่านเดินอยู่บนถนน และมีงูเยอะมาก สักพักหนึ่งงูเหล่านั้นกระโดดมาที่ตัวของท่าน ในฝันท่านกลัวมากเลยจนแทบสติแตก แล้วอีกฝันหนึ่งสามีของท่านฝันว่าภรรยาเสียชีวิต แต่ว่าเสียชีวิตแล้วตาของภรรยายังกระพริบได้อยู่เลย ข้อมูลของภรรยาท่านอายุ 38 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 28 หมู่ 3 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าได้ทำความสะอาดที่บ้านแฟนเก่า ซึ่งห้องน้ำสกปรกมากเลย ในห้องน้ำมีเรือและยังมีงูเลื้อยผ่านอีกด้วย ในฝันลักษณะบ้านคล้ายกับเป็นบ้านของข้าราชการที่ได้รับพระราชทานมาจากพระมหากษัตริย์ ความจริงแล้วบ้านเลขที่ของสามีเก่าของท่านคือบ้านเลขที่ 860/16 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันและแปลตัวเลขมาให้ด้วย ท่านฝันเห็นลูกตัวเองวิ่งเร็วมากเลย ลูกของท่านอายุ 10 ปี แล้วอีกฝันหนึ่งยังฝันว่ามีคนเข้ามาที่บ้านของท่าน บ้านเลขที่ 111/155 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าตัวเองลอยได้เหาะไปโน่นไปนี่เลย ตัวเลขที่ท่านผู้ฝันชอบคือ 417 ท่านผู้ฝันอายุ 47 ย่าง 48 ปี ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายที่นางแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังในวันนี้ค่ะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันสั้นๆ ท่านฝันเห็นตัวเลข 3141 ตัวใหญ่มากเลย แนวทางตัวเลขจากความฝันที่นางแม่นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ